สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า ตัวละครหลักๆ ของฝั่ง Skibidi Toilet ที่เป็นตัวละครแรกเริ่มก่อนจะมีเวอร์ชันอื่นๆออกมา และจะมีตัวไหนกันบ้าง แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกของเราก็จะมาเริ่มกันที่ลำดับที่ ห้า นั่นก็คือ Skibidi Toilet Normal เจ้าตัวพวกนี้จะเป็นเพียงภัยคุกคามระดับเล็กๆสำหรับเหล่า Cameraman แต่พวกมันก็สามารถแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว เพราะมันมีความสามารถในการชักใยมนุษย์ให้มาเป็นพวก โดยการร้องเพลง และเพียงเท่านี้มันก็จะสามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็น Skibidi Toilet พร้อมกันได้ถึงหลายคนเลยทีเดียว ต่อมาในลำดับที่ สี่ Large Skibidi Toilet ตัวของเจ้าพวกนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า Skibidi Toilet ทั่วไป และจะมีพลังที่มากกว่าด้วย และ Large Skibidi Toilet เนี่ยก็จะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สี่ ส่วนเรื่องความสามารถก็จะคล้ายๆกันกับเหล่า Skibidi Toilet ทั่วไป แล้วก็มากันในลำดับที่ สาม ต่อเลย นั่นก็คือ Professor Skibidi Toilet เขาเป็นผู้สร้างปรสิต Skibidi Toilet ที่เป็นตัวแปรที่ทำให้พวกเขาได้เปรียบเพิ่มขึ้นในสงครามครั้งนี้ เขาจะอ้าปากเพื่อปล่อยปรสิตเข้าไปเพื่อควบคุมเหยื่อ และในส่วนของ character นั้นเขาจะเป็นชายชราแก่ๆ ที่อยู่ใน toilet สีเทา และก็มีแขนยนต์ติดตั้งไว้ด้านหลัง และในระดับที่ สอง นั่นก็คือ G-Man Skibidi Toilet เขาเป็นบอสใหญ่และมีอำนาจมากที่สุดในหมู่ Skibidi Toilet G-Man นั้นจะมีขนาดตัวที่เพิ่มขึ้นในทุกๆตอน และมีความสามารถที่น่าทึ่งในแบบเฉพาะตัว ความสามารถหลักๆของเขานั่นก็คือ การยิงลำแสงเลเซอร์ออกมาจากตา และถือเป็นการโจมตีที่มีพลังทำลายล้างสูงมาก ซึ่งเขาก็ได้เคยใช้ไปในหลาย ๆ ตอน อย่างเช่นเคยมาโจมตีใส่ Cameraman กับ Speakerman Titan ในตอนที่ สามสิบห้า แล้วก็ตอนที่เหล่า Cameraman พยายามจะรักษา Titan Speakerman ในตอนที่ สามสิบแปด นอกจากนั้นเหล่า Cameraman ก็ยังไม่สามารถกำจัดเขาได้ ด้วยเพียงการกดชักโครกเหมือนกับ Skibidi Toilet ตัวอื่น ๆ และในตัวสุดท้ายระดับที่ หนึ่ง นั่นก็คือ G-Man Skibidi Toilet สองจุดศูนย์ ร่างนี้จะเป็นร่างที่ถูกอัปเกรดจาก G-Man Skibidi Toilet ร่างก่อน ในร่างนี้ยังคงยิงเลเซอร์ออกจากตาได้เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมมาด้วยปืนใหญ่เลเซอร์ทั้งสองกระบอกที่ถูกติดตั้งไว้ด้านข้าง พร้อมทั้งมีความสามารถในการใช้ jetpack ที่ได้ติดตั้งไว้ด้านหลังของเขา และในความสามารถนี้จึงทำให้เขาเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขึ้นอีกด้วย และ G-Man Skibidi Toilet สองจุดศูนย์ เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สามสิบแปด เป็นฉากที่เขามาขัดขวางไม่ให้เหล่า Cameraman ช่วยรักษา Titan Speakerman ที่กำลังติดเชื้ออยู่นั่นเอง แล้วก็ได้มีทฤษฎีที่พูดถึงเกี่ยวกับ G-Man Skibidi Toilet สองจุดศูนย์ มาว่า หากเขายังคงมี Speakerman Titan เป็นพวก เขาอาจจะศึกษาเทคโนโลยีจาก Titan Speakerman เพื่อมาผลิต jetpack ก็เป็นได้ แล้วก็จบกันไปกับการพูดถึง ห้า ตัวละครในฝั่ง Skibidi Toilet ทั้ง ห้า ตัวหลักๆ และถ้าหากผิดพลาดประการใดเนี่ยเราก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย และส่วนในวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ